เลย ไม่ว่าจะเป็น บี เอ จุดสี่ บี เอ จุดห้า เนี่ยนะ อาจารย์ทรงฤทธิ์อย่างที่เราได้ยินอยู่ ญี่ปุ่นก็เรียกว่า โอ้โห record high เลยเนี่ยใน สาม วันที่ผ่านมาเป็นแสนออกไปเลยนะ อินเดียก็ไม่เบานะ อ่ะ เราลอกใหม่แล้วอะไรทำนองนี้นะ คุณฟังคะ อย่าประมาทเด็ดขาดนะ การ์ดอย่าตกนะคะ ค่ะ อาจารย์ทรงฤทธิ์ค่ะ
แสดงว่าเขาเก่งเขาอยู่ได้
ค่ะ
เขาแปลงร่างได้ตลอดเนี่ยเก่งเนาะ
เออ เก่งจริงๆฮะ และยัง <laughs> ยังมีย่อยๆออกมาอีกเยอะ ค่ะ อืม
เนี่ย มันก็คือการดิ้นรนนะมันจะดิ้นรนของเขาไป
อืม ค่ะ
ตามฤดูกาล สังเกตดูนะฮะใน ห่วงห่วงหน้าร้อนเนี่ยจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ค่ะ
จะไม่เยอะ แต่ถ้าอากาศเริ่มเย็นสบายชื่นฉ่ำแล้วนี่
อืม
ก็จะเยอะขึ้น
เหมือนมนุษย์เลยนะ <laughs> ชื่นฉ่ำสบายแล้วเราก็จะรู้สึกมีความสุขนะ ถ้าร้อนมากๆก็ไม่ไหวนะ อย่างยุโรปตอนนี้ heat wave นี่โอ้โหสา
นั่นแหละนั่นแหละเขาก็เลยต้องหาทางหนีไง
อ่า อืม
ก็มาจากเอเชียนี่แหละเอฝนกำลังชุ่มฉ่ำ
อืม
ค่ะ
<laughs> ใช่ ฝนตกเยอะแยะชุ่มฉ่ำฉ่ำชื่นค่ะ ค่ะ
คือ เชื้อโรคเนี่ย เขามาเองไม่ได้นะฮะเขาเขามาเขาก็มากับคน
อืม ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอย่าไปตื่นตระหนกอะไร ใครจะเป็นไข้นั้นไข้นี้อะไรก็แล้วแต่ เออผมก็แปลกใจอยู่เนาะเจอ เจอหนึ่งหนึ่งรายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ ไอ้นะไอ้ไข้ทรพิษไข้อะไรสารพัดไข้ลมไข้ลิงอะไรพวกนี้
อืม <laughs> ฝีดาษลิงฝีดาษวานรค่ะ
นั่นแหละ เจอเจอแล้วเนี่ยโอ้ตื่นเต้นไม่เป็นทั้งโลกเลย
เออ ค่ะ
อ่าเป็นรายแรกเนี่ยความจริงต้องเอาถ้วยให้แม่ โอ้ยินดีด้วยที่คุณเป็นรายแรกอะไรเงี้ยนะ
<laughs>
เหมือนกับสมเด็จฮุนเซน นะครับเวลาไปฉีดยาให้เป็นคนเป็นรายที่ล้านที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
ค่ะเขาจะแจกเงินค่ะ
อืมค่ะ
เออแล้วจะจ่ายตังค์
<laughs>
<laughs> คนเรานี่ก็หาเรื่องเล่นกันได้เนาะ
อืม
ก็ว่ากันไป แต่เชื้อโรคไม่มีเขตแดนนะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ไม่มีเขตแดนไม่มีชายแดน
ไม่มีพรมแดนค่ะ อืม
ไม่ไม่ไม่มีการลงโทษซึ่งกันและกันไม่ไม่มีการขี้โกงนะฮะ
ไม่มีการถูกจับได้ด้วย <laughs> จับมีกันแต่ว่าไม่มีไม่ต้องถูกเข้าคุก
แล้ว
<laughs> ค่ะ
ไม่มีอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
เออก็ก็แล้วแต่ ไม่มีสิ้นเทอม
อืม
อืมแล้วก็อยู่ของเขาไป
ค่ะ
มีแต่มนุษย์นี่แหละไปลากเข้ามานะฮะ
อืม
อืมแล้วก็ไปโทษนั่นโทษนี้นะครับสารพัดสารเพ อืม ก็ว่ากันไป เออ เมื่อไม่มีชายแดนแล้วนะครับมนุษย์ก็ไม่ควรจะมีชายแดน
อืม
ถ้าถ้ามนุษย์นั้นประเสริฐเลิศเลอใช่ไหมฮะ แต่เพราะมนุษย์ไม่ประเสริฐเลิศเลอนี่แหละจึงต้องมีชายแดน
อืม
ขนาด ขนาดมีชายแดนก็ยังมีช่องทางธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
เห็นไหมฮะ จริงๆมนุษย์เนี่ยก็ก็เป็นอะไรที่ไม่มีชายแดนนะ
อืม
เพียงแต่ว่าเมื่อมีความเป็นเจ้าของ มีการแสดงความเป็นเจ้าของ
ค่ะ
มันก็เริ่มมีชายแดน
อืม
ถ้าจะเป็นชายแดนใกล้ตัวเราที่สุดก็คือ <laughs> รั้วระหว่างบ้านนี่แหละ
อืมฮึ
นะฮะ
ค่ะ
อืม
ผมผมจะเจอบ่อยมาก ทะเลาะกันเรื่องใบไม้
อืมค่ะ
ใบไม้ขุ่นใบไม้บ้านคุณ
โอ้
มันหล่นมาที่ บ้านฉัน ที่ ที่เกียจกวาดแล้วเนี่ย
เออ
อันนี้คือธรรมดา นะฮะ แต่ถ้าหนักไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม มันหล่นใส่หลังคาบ้านฉันเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้จะขึ้นไปกวาดยังไง นะฮะหล่นใส่หลังคาบ้านฉันแล้วก็ มันไปอุดตันทางระบายน้ำ เวลาหน้าฝนอะไรสารพัด คนคนเราถ้าจะหาเรื่องทะเลาะกันได้หมดเลย นะฮะ เขาจึงมีไงฮะในระหว่างประเทศเขาจึงต้องมี มีสมาคม อืมก็เลยคิดหากลไกว่าทำยังไงจะได้ เวลามีปัญหาจะได้ไม่ทะเลาะกันเหมือน เหมือนบ้านนี้ทะเลาะกับบ้านนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาจึงมีสมาคมมิตรภาพ เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
เป็นกลไกหนึ่ง อย่าง
อืม
จริงๆเราเรามีครบเลยนะ ทั้งมีชายแดนติดกับไทย
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรพวกนี้นะฮะ สมาคมนี่อย่าอย่าไปสับสนกับ กับเรื่องความสัมพันธ์ทางการทูตนะฮะ ความสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ยเป็นเป็นเรื่องว่าทางการมาก แต่ถ้าเราพูดถึงสมาคมเนี่ยมันมัน มันเหมือนบ้านๆหน่อยหนึ่ง นะฮะเหมือนบ้านๆอะไรประมาณนั้น ประเทศไทยเราเนี่ยถ้าจะพูดในอาเซียนมีมีครบเลยนะครับ ทั้งคนที่เคยรักกันแล้วก็ไม่ ทะเลาะกันแล้วก็มาทะเลาะกันแล้วก็ ไม่คบกันแล้วก็กลับมาฟื้นฟูใหม่อะไรพวกนี้นะครับ มันมันก็เลยทำให้มี มีกิจกรรมร่วมกัน นะฮะ ในห้วงเวลานี้เราก็จะ อย่างผมยกตัวอย่างเช่น สมาคมมิตรภาพไทยกับพม่า
อืม ค่ะ
นะครับ อันนี้เราก็จะมี ถ้าถ้าใครติดตามเนี่ย กิจกรรมหลักๆคือทอดกฐิน
อือฮึ
นะฮะ อันนี้อันอันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์นะ เพราะว่า แต่แต่ส่วนใหญ่คนไทยไปทอดกฐินเสร็จปุ๊บแล้วกลับมาก็ซื้อหวยนะฮะ
ค่ะ
คือท่านไปทำบุญมาแล้วครบ เก้าวัด น่าจะถูกหวยงวดนี้อะไรนี้นะครับ ก็ก็มาซื้อหวย นะครับ สมาคมมิตรภาพ ไทยไทยเวียดนามก็มีนะ
ค่ะ
ไทยเวียดนามเนี่ยก็ ก็มีแต่ว่า เนื่องจากว่าเวียดนามเป็นประเทศซึ่ง ไม่ไม่มีศาสนาประจำชาติ
อืม อือฮึ
และก็ไม่ค่อยจะมีการทอดกฐินสักเท่าไหร่
อืม
นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเพณี นะครับเป็นประเพณีตามฤดูกาล ก็คือ เหมือนเหมือนเราประเพณี เรียกจารีตสิบสองเดือน
อือฮึ
แล้วทีนี้พอพอจารีตสิบสองเดือนแล้วเนี่ย มันก็จะถูกจำกัดลง พื้นที่ไหนล่ะ ที่มีชาติพันธุ์ของชนเผ่าไตอยู่ อะไรอย่างนี้นะครับถึงถึงจะมีประเพณีลักษณะนั้น สมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชามีไหมมี นะครับแต่เนื่องจากว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยเอาเอาแค่เรื่องปราสาทพระวิหารก็ทะเลาะกัน อันนี้ของฉันอันนั้นไม่ใช่ของเธออะไรเงี้ยสารพัดเนี่ยนะฮะ พอทะเลาะกันมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ความสัมพันธ์ของสมาคมมิตรภาพก็จะไปออกในเชิงอะไรนะ ในเชิงที่ว่าด้วย ช่วยเหลือโดยมนุษยธรรม เรื่องอะไรบ้างนะสาธารณสุขชายแดนสวัสดิการ การศึกษาในเขตทุรกันดารอะไรพวกนี้นะครับ สมาคมมิตรภาพก็จะทำหน้าที่ในลักษณะนั้น ไทยพม่ามีไหม ก็มี ปราสาทกฐินนี่แหละ นะครับไทยจีนมีไหมมี
มี อืม
อันนี้จะมี มีมีบ่อยที่สุดแหละตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ไทยจีนนี่มีกิจกรรมอยู่ใกล้ๆอสมทนั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะก็จะมี อะไรนะศูนย์วัฒนธรรม
ศูนย์วัฒนธรรมจีนใช่ค่ะอยู่ใกล้ๆเนี่ยอสมทตรงนี้ค่ะ
เคยเคยเข้าไปดูไหมฮะ
ยังไม่เคยเลยแต่ไปผ่านก็จะเห็นสิงโตสิงโตคู่อยู่ข้างหน้าค่ะ
นั่นแหละ มัน ไม่น่าไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเนาะมันอยู่ใกล้บ้านผมผมจะได้ดูทุกวัน
เออก็มันอยู่ใกล้ศูนย์วัฒนธรรมของไทยเราไงคะอาจารย์ <laughs> แต่เขาก็สอนภาษาจีนนะมีโครงการตรงนั้นด้วย
ก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิเห็นไหมฮะ
อืม
คือคือของพวกนี้เนี่ยมันมันอยู่ที่ไหนล่ะ คนที่จะคิดหรือสร้างสรรค์กิจกรรมได้ นะครับ ต้องเป็นภาครัฐนะ
ค่ะ
ต้องเป็นภาครัฐครับที่แล้วทำไมจีนเขาจัดกิจกรรมได้บ่อยล่ะ
เออค่ะเอออันนี้ดี
เห็นไหมฮะ
เออ
ก็คืออยู่ๆเนี่ยจะให้ชาวเลียวเฮียงเนี่ยมาเล่นเอง นะ ไม่ได้เพราะชาวเลียวเฮียงเป็นพระเอกนะครับต้องต้องมีผู้กำกับมันมีผู้อำนวยการสร้าง
เออฮะ
อะไรพวกนี้นะครับที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าวิถีของการพบปะ พอมันเป็นทางการแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็คือต้องภาครัฐคุณจะมีสมาคมอะไรมีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยก็มีแต่รัฐนะฮะ
อืม
ที่เป็นคนวางแนวทางให้ อย่างสมาคมมิตรภาพไทยลาว นะครับทุกวันนี้ก็ก็เปลี่ยนนะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นว่าสมาคม ไทยลาวเพื่อมิตรภาพ
ค่ะ
ก็จริงๆก็อันเดียวกันนั่นแหละ
อืม
ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม
เออมันจะเปลี่ยนทำไมนั่นสิคะความหมายก็ไม่แตกต่างกันเลย
อ่านะฮะ ชาวบ้านรู้จักไหมล่ะ
อืม
ว่าเปลี่ยนเมื่อไหร่เปลี่ยนชื่อทำไมอะไรเงี้ยแล้วฉันจะเรียกเธอถูกไหมอะไร จริงๆไม่ไม่เกี่ยวครับเพราะว่า ในวิถีพวกเนี้ยพอพอมันเป็นมิติของทางการแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ มันมันไม่ใช่ ไม่ใช่พลังที่มันเป็นอิสระที่เกิดจากความรักจริงๆจริงๆเนี่ยภาครัฐเนี่ยต้องส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมให้มากนะครับไม่ใช่กิจกรรมนั้นรัฐเล่นเอง
ค่ะ
เนี่ยผมกำลังพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งหรือละครสักเรื่องหนึ่ง นะครับผู้อำนวยการสร้างกับผู้กำกับเนี่ยเป็นพระเอกกับนางเอก นะฮะ ดาราเป็นตัวประกอบนะ
อืม
พอพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนั่นแหละครับก็คือถ้าผู้อำนวยการสร้างกับผู้กำกับเนี่ยเป็นพระเอกนางเอกตัวเอง นะฮะแล้ว แล้วใครจะมีส่วนร่วมล่ะจริงไหม
ค่ะ
นะคะพอมันเป็นในลักษณะอย่างนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นทางการไปหมดเลย นะฮะพอมันเป็นทางการไปหมดเลยเนี่ยสิ่งที่ปุถุชนธรรมดา คนที่อยู่ชายแดนจริงๆเนี่ย เขาก็ไม่รู้ เออมันมีอะไรเหรอ นะขณะเขาอยู่ตรงชายแดนจริงนะฮะ พอเขาอยู่ตรงชายแดนเขาไม่รู้ว่าเอ๊ะวันนี้คือวันอะไร มันคือเทศกาลอะไร มันคือกิจกรรมอะไร คำว่ามิตรภาพมันก็จะไม่เกิด
อืม
นะครับ
ค่ะ
มันจะเกิดก็คือต่อเมื่อว่า เมื่อผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับ เข้าไปเกี่ยวข้องเท่านั้น
อืม
นะฮะ ในประเทศที่ อยู่กับเรามาเนี่ยนะครับ ประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศไทย ยาวนานที่สุดเนี่ย ถ้าเอาแบบทางการ นะฮะ คือพม่า
ค่ะ
แต่ผมถามว่าเออเรารู้จักพม่ามากขนาดไหน
ค่ะ
ไม่ได้เยอะนะ
ค่ะ ไม่เยอะค่ะ เห็นด้วย
เราเรารู้จักพม่าน้อยมาก
แต่คนพม่าเขารู้จักเรามากนะอาจารย์
นะครับตั้งแต่
<laughs> เข้ามาทำงานเยอะเลย
พม่าตัวจริงก็ไม่รู้จักเราเยอะนะ
อืม
แต่ที่รู้จักเราเยอะเนี่ยคือชาติพันธุ์
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะชาติพันธุ์เขาต้องพึ่งพาเราเขาเข้ามา
อืม
ที่เราบอกว่าแรงงานพม่าพม่าอยู่ทุกวันนี้นะฮะลองลองไปถามก็ดูสิ คุณพูดภาษาพม่าไหมไม่ฉันพูดภาษาปากากยอ
อืม อืม
อ่าฉันเป็นกะเหรี่ยง
อ่าค่ะ ฉันเป็นกระชินอืม
คนอังกฤษเรียกฉันว่าคาเลน
อ่าคาเรนกะเหรี่ยง
ชื่อพอไปอีกอย่าง
อ่าฮะ ชื่อเหมือนผู้หญิงคาเรน
อ่าแบบฉันคนอังกฤษเรียกฉันคาเลน
<laughs>
อ่า มิสคาเลนมิสเตอร์คาเลนนะก็ว่ากันไป นะฮะ หรือไม่งั้นก็จะเป็นไทยใหญ่
อืม
นะฮะไทยใหญ่ที่เราเรียกว่าคนฉานเนี่ยนะ
อ่าฮะ
แต่แต่คนล้านนาเรียกคนไทยใหญ่ว่าคนเงี้ยว
ฮะ
นี่แหละขนมจีนน้ำเงี้ยวก็มาจาก
อ๋อคนเงี้ยวอ๋อ
อ่า นะฮะ คนเงี้ยวก็คือคนไทยใหญ่
อ่าฮะ
นะครับ
อ๋อ
อ่าแล้ว แล้วคนก็จะมีอีกจีนหนึ่งฮะเขาเขาเรียกว่าจีนหยุนหนานจีนห่อนะครับ
อืม ค่ะ
จีนหยุนหนานจีนห่อหรือจีนโกก้างโกก้างเนี่ยคือ คือ เชื้อสายของ อ่า เคยเคยดูหนังจีนเรื่อง เรื่องตระกูลหยางใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ตระกูลหยางเนี่ยโกก้างเนี่ยคือ คนของตระกูลหยาง
อ๋อ ค่ะอืม
ที่ถูกปราบมาในอดีต
อืม
นะฮะเขาไม่ได้หนีมานะครับสมัย ยุนนานทุกวันนี้ก็ยังเป็นจีน นะฮะเขาไม่ได้หนีมาเพียงแต่ว่า พออังกฤษพอฝรั่งเศสเข้ามาล่าอาณานิคมก็ขีดชายแดนใหม่ให้เขา <laughs> เขาเขาก็อยู่ในจีนนั่นแหละนะครับพอชายแดนใหม่เป็นพม่าอังกฤษบอกว่าอันนี้เป็นของอังกฤษ
อืม
นะครับ ทั้งว้าทั้งโก
เออ
ทั้งอะไรก็เลยกลายเป็นพม่า
อืม
นะครับเออนั่นแหละ ตัวตั้งเนี่ย ต้นตระกูลของพวกเขาเนี่ยคือตระกูลหยาง
อืม
นะฮะเป็นนักรบมาไม่ใช่ผู้ผลิตไม่ใช่คนเกษตรเกษตรอะไรทุกวันนี้เขาทำอะไรฮะเพราะเขาเป็นนักรบให้กับยาบ้า
ค่ะเออ
เออ เออก็คืออ่านี่แหละใครล่ะฮะเป็นคนผลิตยาบ้าให้พวกเขาก็ว้า
อืม อืม
อ่า ว้าเนี่ยก็เป็นชาติพันธุ์หนึ่งแล้วแล้วว้าเนี่ยมีความสำคัญยังไงในพม่า ก็เพราะว้าเนี่ย ก็คือกองกำลังหลักในสมัยที่ นายพล องซาน ตั้งพรรคคอมมิวนิสต์พม่าขึ้นมานะครับเป้าหมายใหญ่คืออะไรนะฮะ ฉันจะต้องประกาศอิสรภาพจากอังกฤษให้ได้
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรฉันก็ตั้งขึ้นมาหมดเนี่ย เพื่อเพื่อฉันจะเป็นอิสรภาพจากตรงนั้นให้ได้ นะครับแม้กระทั่งวิธีคิดแม้กระทั่งอะไรต่างๆนะครับก็คืออะไรที่ไม่ใช่อังกฤษ ฉันทำหมด
อืมฮึ
นะฮะ ก็มีนั่นแหละก็มีทั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งพม่าคอมมิวนิสต์แห่งพม่าก็เลยกลายเป็นอะไรฮะจริงๆคนที่ตั้งพรรคนี้ ก็คือพ่อของนางองซานซูจี
อืมฮึ
นะฮะเพราะอะไรเพราะจะเป็นอิสรภาพจาก
อ่า จากอังกฤษค่ะอืม
ก็ต้องสู้ก็ต้องหาวิธีทางทำให้ได้นะครับ
อืม
อ่าแล้วทีนี้อะไรอีกล่ะที่จะดึงมวลชนนะครับเพื่อที่จะมาต่อสู้กับอังกฤษให้ได้ อะไรที่ไม่ใช่อังกฤษ อะไรที่คนพม่าและชาติพันธุ์โกรธเกลียดอังกฤษฉันก็จะทำนะฮะก็เลยนั่นแหละครับเป็นที่มาของคำว่าสันนิบาต
อืม
สันนิบาตต้านฟาสซิสต์
ค่ะ
พอตั้งสันนิบาตต้านฟาสซิสต์ขึ้นมาคือสมัยนั้นมันยังไม่มีคำว่าจักรวรรดินิยม
ค่ะ
มันมีแต่ฟาสซิสต์ที่เห็นตัวเป็นๆอะไรพวกนี้นะครับ
อืมค่ะ
ยังยังยังนึกไม่ออกว่าจักรวรรดินิยมเขาเรียก imperialism จะเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับยังยังมองไม่ออก มีแต่ฟาสซิสต์ก็คือไอ้เนี่ยหัวเป้งๆเลยไอ้เนี่ยเผด็จการไอ้เนี่ยใช้อำนาจปากใหญ่ไปข่มคนอื่นอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
มันมันก็จะพัฒนาไปอย่างนั้นเพราะนั้นถ้าเราดูประวัติศาสตร์ของพม่าเนี่ยมีกลุ่มมีก้อนมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมาก
อืมฮึ
จนบางทีคนตั้งเนี่ยตั้งไปตั้งมาเนี่ยพันมารุมมาตุ้มนะฮะ คือทะเลาะตัวเอง <laughs> นะทะเลาะตัวเองลืมไปว่าเอออันนี้ฉันก็ตั้งเหรออันนั้นฉันก็ตั้งเหรอเอ้าฉันตั้งยังไงตั้งไปตั้งมามันขัดกันเอง
ค่ะ
<laughs> เห็นไหมฮะก็คือโยนงูไปก็ไม่พ้นคอตัวเอง นะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมนายพลองซานถึงถูกลอบสังหาร จริงๆไม่ควรใช้คำว่าลอบสังหารนะ เป็นการถูกวางแผนฆาตกรรม
อืมอืมอืม
นะฮะ เป็นการถูกวางแผนฆาตกรรมในวันประชุมและอยู่ในห้องประชุม
ค่ะ อาจารย์ว่าเบื้องหลังมีอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะไม่
นะครับ อังกฤษไม่เกี่ยวครับ
อ๋อไม่เกี่ยวละอืม
เพราะอังกฤษช่วงนั้น มีอย่างเดียวอังกฤษก็คือคอยเสี้ยมให้ทะเลาะกัน
อ๋อเออคอยยุแยะอ่า
ฉันไม่ลง
อืม
ฉันเสี้ยมอย่างเดียวเพราะว่า ฉันปกครองพวกเธอไม่ได้แล้วเพราะพวกเธอสู้
อื
และฉันก็ไม่มีพลังที่
ม
จะเหลือพอที่จะไปสู้ นะครับอย่าลืมว่า นายพลองซานเนี่ย ไม่ใช่คนเดียวนะครับ ที่จะกอบกู้ประเทศชาติ เพียงแต่ว่าเป็นผู้นำนะฮะ
ค่ะ
แล้วคนที่สังหารเนี่ยก็ไม่ใช่อังกฤษไม่ใช่ชาติพันธุ์ไม่ใช่อะไรเลยก็คือคนที่ตั้งพรรคสันนิบาตต้านฟาสซิสต์มาด้วยกันนั่นแหละ
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะในวันที่นายพลองซานได้เป็นนายกเฉพาะกาลเนี่ย ก่อนที่เราจะได้ยินชื่อ คนคนอีกคนหนึ่งที่เราถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการคนแรกของพม่าเนี่ยคืออูนุ
อูนุฮะใช่ค่ะ
อูอูไม่ใช่ชื่อนะครับ ในภาษาพม่าคำว่าอูเนี่ยหมายถึงพนะท่าน
อืม
นะครับ
ค่ะ
อูก็คือพนะท่าน
อืม
นุพนะท่านนุนะครับ แต่เนื่องจากว่าก็เหมือนกันนะฮะก็คือคนพม่าคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เป็นชาติพันธุ์ซึ่งไม่มีนามสกุล
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พอไม่มีนามสกุลแล้วเนี่ยก็จะเป็นชื่อล้วนๆนะครับก็เหมือนดอเนี่ยแหละดอองซานซูจีดอไม่ใช่ชื่อนะครับ นั่นคือท่านหญิง <laughs> หรือถ้าเป็นเป็นนางสาวเขาจึงเรียกว่าหมาเมีย
ค่ะ
ค่ะ
อ่าหมาเมียคือนางสาวนะฮะแต่ถ้ามีผัวแล้วเขาเรียกว่าเมีย <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับเห็นไหมเอาแค่ชายแดนเราอยู่ด้วยกันขนาดนี้มากี่ชาติแล้วจริงไหมฮะ เราก็ยังเรียนรู้กันน้อย
อืม
อพอเราเรียนรู้กันน้อยและเรายังมาถูก <laughs> ผมพูดบ่อยๆคือเรื่องนี้ ทำไมเป็นจิ้งหรีดอยู่ตลอดเวลา
ถูกเขาปั่นอยู่บ่อยๆอ่า อืม
นะฮะทำไมเป็นจิ้งหรีดอยู่ตลอดเวลา นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ย เราเคยปั่นถึงขนาดว่าผมถือว่า ยุคที่ประเทศไทยผิดพลาดมากเนี่ยคือยุคสงครามเย็น
อืม
มันทำให้ไทยไม่มีมิตรเลย
ค่ะ อืมอ่ะ
รอบเราเนี่ยคือศัตรูทั้งนั้นเลย เพราะอะไรล่ะ ชายแดนมันก็เลยเป็นชายแดนที่มันเป็นเขตแดน
อืมฮึ
นะฮะมันคือ buffer zone สำหรับ ไม่ใช่สำหรับคนไทย สำหรับผู้มีอำนาจในประเทศไทย
โอ้ค่ะ
อ่าแล้วเราก็ตัดสินใจผิดพลาด ตรงไหนล่ะ ในห้วงสงครามอินโดจีน <laughs> สงครามอินโดจีนเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นล่ะ
เราอืม
ห้าแสน ห้าแสนแปดหมื่นกว่าเที่ยวบินในสิบปี
อืม
กับระเบิดสิบล้านตัน ไปถล่มสามประเทศอินโดจีน
อืม
เห็นไหมฮะ เพราะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งเขามองกันเขาไม่ได้มองไทยเป็นมิตรนะ <laughs> แล้วก็สิ่งที่ประจักษ์มากๆเนี่ยไม่ต้องดูอื่นไกลนะครับ ประเทศไทยไม่มีมิตร และไม่มีประเทศไหนเชียร์ประเทศไทย
โอ้ค่ะ
เวลาแข่งกีฬา
ค่ะ
อืม
มีแต่ทุกประเทศเนี่ยอยากจะชนะไทย
ก็ต้องคว่ำไทยให้ได้นะคะ
จริงไหม ผมพูดถูกไหม <laughs> มีแต่ทุกประเทศ
ก็นี่ไงสปปลาวล่าสุดนะ ยู ยี่สิบ อะไรเนี่ยอะไรที่ชนะไทยไปนี่ก็เหมือนกัน
ก็ก็สุดแล้วแต่นะครับแต่
ค่ะ
ทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอ
อืม
นะครับ
ค่ะ
เหรียญมีสองด้านทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะฮะถ้าถ้าถ้ามันไม่ใช่ทรงกลม
อืม
ค่ะ
นะฮะถ้ามันไม่ใช่หลายเหลี่ยม <laughs> เออมันมันก็จะ เมื่อมันมีหลายด้านนะครับ เราถูกปั่นยังไงเราเป็นจิ้งหรีดอย่างไร คนที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเขาก็เป็นจิ้งหรีดเช่นเดียวกัน เราถูกปั่นให้ไม่รักเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ปั่นไม่รักไทย
อืม
เช่นเดียวกันนะครับอ่ะพรุ่งนี้เราจึงมาต่อนะครับว่า
โอเคค่ะ
ได้ค่ะติดตาม
ว่า
ชายแดน
กันต่อพรุ่งนี้ค่ะ
ชายแดนแห่งแห่งมิตรภาพเนี่ยเป็นอย่างไรมาต่อกัน
เราต่อกันในวันพรุ่งนี้นะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ทรงฤทธิ์
ค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ช่วงนี้ละ ค่ะ